ไม่ไปเลย
สวัสดีครับวันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวโคกหนองนาครับดีเจโมเดลนะครับนี่น้องอะไรครับ
น้องข้าวหอมค่ะ
น้องข้าวหอมมะลิก้นหนึ่งครับ
น้องข้าวฟ่างค่ะ
อันนี้คนนี้น้องข้าวฟ่างครับ
คนสุดท้ายที่ไป
เรา วันนี้มันมีกระเป๋าอะไรบ้างครับมีกระเป๋าใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
กระเป๋าใส่เสื้อ
ใส่เสื้อวันนี้มานอนที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราไปต่อไปเราจะไปดูโคกหนองนาครับเราแนะนำเดินไปเลยครับเดินเลยครับมี เนี่ยสองคนนี่ครับช้าๆดิครับช้าๆเราไปดูต้นไม้นะครับสองคน มีต้นไม้นี่ต้นอะไรครับนี่ต้นอะไรครับ นี่ต้นอะไรครับ
ไหนคะ
นี่ฮะ
ต้นกล้วย
ไม่ใช่ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
อ้าวนะฮะนี่ต้นกล้วยนะครับนะครับสองคนเดินนะครับ จะเดินหรือจะวิ่งนะครับนี่ต้นอะไรครับ
ไหนคะ นี่ต้
ต้นอ้อยใช่ไหมครับ
นอ้อยค่ะ
เนี่ยต้นอ้อยนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีต้น อันนี้ต้นดอกแค แล้วก็ต้นอะไรครับนี่ต้นไม้แดงนะฮะนี่ต้นไม้แดงพูดไม้แดงสิ
ไม้แดง
ไม้แดงนะฮะ
มันคือไม้แดง แต้มผม แต้ม
เราจะเดินไป
อย่าไปจับค่ะอย่าไปจับอ่ะ อย่าไม่มีของกิน
นะฮะนี่สองคนกำลังเดินนี่ต้นอะไรครับ
ไหนคะ ไหนคะ
นี่ฮะนี่ต้นอะไร
นี่ต้นนี้นะคะ
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยค่ะแล้วต้นกล้วยเล็กแล้วก็แม่กับพ่อกับ
กล้วยจะตายแล้วเนาะ ครับแม่กับพ่อ
ลูก ต้นกล้วยก็จะมียาว
อันนี้ต้นอะไรครับนี่ต้นอะไรครับ
เอ้ยนะคะพี่กลัวแหวะ
นี่ต้นอะไร
ต้นมะ
มะพร้าวใช่ไหมครับนี่ต้นมะพร้าวนะฮะเริ่มใหญ่แล้วนะ
ค่ะ มีรถแดงด้วยนะ ไป
ไปนะครับ
เริ่มต่อเลย
นี่ต้นมะม่วงก็กำลังนี้นะฮะ ของเราก็จะมี
นี่คือต้นกล้วยอะไรครับ
ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มีจอมปลวกด้วย ไหนจอมปลวกลองไปจับจอมปลวกดูสิครับ
ต้น หนึ่ง
จอมปลวกนะครับ
จะปวด
แล้วก็มีป้ายครับมีป้ายอะไรครับ
Khok Nong Na ค่ะ
โคกหนองนาดีเจ
เย้
โมเดลครับ
เย้
นี่นะครับป้ายตรงนี้มันก็จะพังนะฮะ ก้าวตามรอยพ่อครับ นี่บรรยากาศนะครับ
ท่านดูร้านด้วยนะคะ
ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นวัน มาเที่ยวโคกหนองนาเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับมียายแดงด้วยนะฮะยายแดงนี่เจ้าของสวนนะครับ
ได้ครับ
นี่เจ้าของสวนนะกำลังตักน้ำรดนะครับ ไปนี่ดิเอาไปทางนี้
นี่ไง
นี่ฮะ ของเราก็ยังมีโซลาร์เซลล์ด้วยนี่ครับ
โซลาร์เซลล์ค่ะไม่ใช่โซลาร์เซลล์
นะฮะเดินหน้าเดินหน้าครับแนะนำครับ แนะนำนะโคกหนองนาของเรานะฮะ
ค่ะระวังไฟ
อันนี้ยายแดงกำลังตักน้ำ รดอะไรครับ
รถต้นไม้ค่ะ
รดต้นไม้ยายแดงกำลังรดต้นไม้นะครับ สอบถามยายแดงหน่อยครับ ทำมานานสอบถามทำมานานกี่ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วค่ะ
อ๋อจะ3 ปีแล้ว
3 ปีแน่เนาะ
4 ปี
3 ปีแน่
3ย่าง4 ปีแล้ว
ยัง4 ปีแล้วค่ะ
ทำน้ำเยอะมากเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
นะฮะ เราก็จะมีต้นนี่ยายแดงมีบางรถ
แต่พี่นะ มีแป้งผัก
อันนี้ต้นฝรั่งฝรั่งจะเป็นฝรั่งไทยครับ
นี่ก็
ฝรั่งตัวน้อยๆแล้วก็ต้นอะไรครับ
แป้งผัก
อ๋อนี่แปลงผักนะครับ
ต้นกล้วยค่ะ
แปลงผักแล้วก็ยายแดงกำลังรดต้นอะไรครับต้นกระท้อน
ต้นกระท้อน
ต้นนี้ต้นกระท้อนนะครับ
ใช่
แล้วก็ขยับมาก็จะเป็นต้นอะไรครับ
ว่านั่งต้นอะไรนะ
กรอบนี่ต้นอะไรลูก
นะคะ
อันนี้ต้นนี้ต้นอะไรครับ
ต้นกล้วยต้นกล้วย
อ๋อนี่ต้นกล้วยนี่ต้นอะไรครับ
ต้นขามะเนียง
มะนาว มะนาวนะฮะ แล้วก็เดินไปนะครับ
โอ้โห
ของเราก็จะใช้ฟางนะครับฟางห่ม
ต้นมะนาว
ใช่แล้ว
ก็ลูกมันกำลังจะออก
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยเด้อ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 
แล้วก็ต้นมะม่วงนะฮะยายแดงกำลังรดต้นมะม่วงนะครับ
ต้น
นี่ต้นมะม่วงนะครับ
ป้าแต่
ครับ
ไปทำมา2-3 เดือนแล้วค่ะคือต้นกล้วยอะไร
นี่ต้นกล้วยแล้วก็ต้นนี้ครับต้นอะไรครับ
นี่ต้นกล้วย
ต้นที่มีราคาแพงที่สุดนะฮะนี่ต้น
นี่ต้นมะแรง อันนี้ต้นมะแรงต้นกล้วยครับ
ไม่ใช่ อันนี้ต้นยางนาแล้วก็ต้นนี้ต้นอะไรฮะ
ต้น
ต้นอะไรนะยายแดงนี่ต้นอะไรนะ
กันยุงเด้อนางเด้อรถเด้อยุงเด้อนางรถยุงเด้อ
ต้นพยูงอันนี้ต้นพยูงนะครับ
เด้อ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 นั่นเด้อเด้อ
นี่ ต้นพยูงนะครับ นี่ก็ต้นยางนานะครับแล้วก็มีต้น น้อยหนาด้วยนี่ต้นน้อยหนานะฮะ มีต้นน้อยหนา แล้วก็ต้นอะไรครับ
แตงไม่อยากข้ามสะพาน
นะฮะนี่เราก็จะเห็นนี่ครับ บริเวณนี้จะเป็นผลไม้เยอะนะครับ
อันนี้ต้นมะนาว
ก็ตรงนี้ก็กำลังเตรียมเอาฟางมาลงแล้วนะครับ ฟางยังไม่เต็มนะแล้วเดี๋ยวจะมีสวนผักอยู่ตรงนี้ด้วย
รอบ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 
นี่นะฮะอ่ะเด็กสองคนแนะนำหน่อยแนะนำนี่ต้นอะไรส้มโอครับส้มโอพูดสิ
ใครทำต้นมะนาวเป็นด้วยนะ ส้มโอ
ส้มโอนะครับ
อันนี้ก็ส้มโอ
อันนี้ก็ส้มโอนะครับ
อันนี้ต้นกล้วยต้นกล้วยอันนู้นยังไม่สุกใช่ไหมอันนี้ต้นกล้วยค่ะอันนี้
อันนี้ต้นกล้วยเอา
ต้นตรงนี้มันยังไม่สุก
ละเดินเข้าไปเดินเข้าไปข้างในครับเดินเข้าไปข้างใน
อึ๊บ อึ๊บ
นี่ต้นขนุนนะครับ
ต้นขนุน
นี่ต้นพริกท้อน
ต้นของ นี่เป็นผักกับยาค่ะ
มีแปลงผักด้วยนะครับมีสองคนครับกำลัง
อันนี้ ผักกาด นะ
ผักอะไรครับ
โอ้ย ไป โอ้โห แ
แปลงผักครับแปลงผักนะครับ นี่แปลงผักกาดด้วยน้อยๆอยู่บริเวณนี้นะ
นี่ก็แดงอากาศแดงอากาศแดงอากาศอากาศอากาศ
นี่แปลงผักกาดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวก
เอาไว้กินใช่ไหม
ผลไม้นะ โซนนี้ เดี๋ยวเราจะไปโซนป่านะครับเราจะไปเดินโซนป่านะครับเชิญครับเชิญครับเด็กๆเดินนำหน้าเลยนะครับ
ไม่เอา
เด็กๆกำลังเดินนำหน้าครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนกับบรรยากาศของ Khok Nong Na DJ Model นะครับ
มีสระน้ำสามารถ
มีสระน้ำนะครับวันนี้ไม่ได้เอาอาหารปลามาให้นะครับ นะฮะมีสระน้ำด้วย
เดินมาเดินมาเดิน
ต้นอะไรเนาะนั่น
ต้นส้มอ้อย
จีตอนนี้นนจี
ไม่ใช่เอาเล่นจีบอ่ะโอเคครับไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับ
มีต้น สี่ค่ะ
เดี๋ยวจะเดินเราจะให้เด็กๆเดินข้ามสะพานนะครับ
ไม่เอา
นะฮะนี่กำลังจะไปนะครับ
หนูไม่อยากเดิน
มาเลยครับมาทางนี้นะครับแล้วก็มีส้มโอนะฮะ
ไม่หนูไม่อยากเดินด้วย
มาก็เดี๋ยวตาจะอันนี้ไง
ไม่
นี่นะฮะ เด็กคนหนึ่งกลับไปเรียบร้อยนะฮะ กลับไปหายายนะฮะในคนนี้จะเดินข้ามสะพานนะฮะดูสะพานของเรานะครับ
อยากให้แสดง อยากให้แสดงภาพด้วย
ครับอ่ะ
มองครับ
เราจะเดินข้ามไปฝั่งด้านนู้นจะเป็นโซนอันนี้นะครับ เดินไปเลยฮะ เดินไปครับ นี่เด็กๆก็เดินครับ แล้วก็ข้ามมานะฮะ เอารองเท้า
ได้ยังคะ
อย่าให้ร่วงนะครับ
ครับ ไฟรถแดง
ไม่มีมดแดงอ่ะข้ามไป ครับข้ามไปนะฮะข้ามไปครับข้ามไปเลยข้ามไปเลย เอาวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยโอ้โห ข้ามจนได้นะฮะถึงนี้จะเป็นโซนอะไรครับเป็นโซนป่านะครับ
ใช่ครับ
นี่
มีดอกไม้ด้วย
นะโซนป่าก็จะเป็น
ดอกอาจูนนะครับ อันนี้ดอกดูนเยอะแยะมาก
ครับ
ดอกตูน
ยังเหลือคนเดียวครับน้อง
อันนี้ต้นกล้วย
ไม่ใช่มั่วแล้ว ครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมี
กล้วยมันจะต้นเล็กอะ
โซนนี้จะเป็นโซนป่าเลยนะครับ
ต้นกล้วยมันจะเป็นต้นเล็กแต่มันก็ปลูกออกมาเป็น
ข้างล่างก็จะเป็น กระเจียวแล้วก็
ต้นนู้นไง
ต้นอะไรครับ
ต้นกล้วย ปลูกออกมาเป็นต้นกล้วยเลย
อันนี้ไม้แดงครับอันนี้ตรงนี้ไม้แดงครับนี่ไม้แดงครับไม้แดงพูดสิพูดกับไม้แดงสิ นี่ตรงนี้ตรงนี้ โตเร็วๆนะ พูดสิจับสิ
โตเร็วๆนะ
จับด้วยจับด้วยจับแล้วก็ลุก
เร็วๆนะ
โตเร็วๆนะ
เดี๋ยวนี้เอาไปทอดกินนะ
ครับผมแถวนี้จะเป็น
อ่ะอาจารย์ถือ
ครับ
เอาไปทอดกินนะ อ่ะ
แถวนี้ก็จะเป็นโซนป่าโซนป่านี้
เอาหัวมา
ต้นไม้จะเยอะนะ ตัวนู้น อยู่กับยายแดงละ มาทางนี้มาทางนี้ เนี่ย
แต่ถือ นี่แหละ
ครับโอเคครับ ขอเดินนำหน้าเดินนำหน้าเลยครับนี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนป่านะครับ
ตัวนี้
โซนป่ายังไม่ได้เอาฟางมาใส่แต่ก็จะมีพวก
ต้นป่า จะมีดอก
ใบไม้นะใบไม้มันก็
ใบไม้ครับ ดอกใบไม้พวงอ่ะ
นี่ใบไม้กลบนะครับ แถวนี้ก็จะมีต้น รอบๆก็จะเป็น มะพร้าวครับ <laughs> สงสัยโตขึ้นไปมันจะล้มใส่ นี่นะฮะ ดูสิครับต้นไม้เยอะมากเลย
ไม่เลย
นี่ครับ นี่ครับ
อะไร ต้อง
นู่นนะ อันนี้รอบๆสระนะครับสระนี่ก็จะมีคลองนะคลองน้ำลดเยอะมากเลย นะครับดูสิครับ อ่ะมาเดินเลยครับเดินเลยครับ
โตเร็วๆนะ
เห็นไหมเอาเคาะหน่อยเคาะ
โต เร็ว
โตเร็วๆนะเคาะนี้ด้วยอันนี้นี่ด้วยโตเร็วๆนะ
โตเร็วๆให้สุดเลย
โตเร็วๆนะ
โต เร็วๆ โตเร็วๆให้สุดเลย โตเร็วๆให้สุด
ตรงนี้ก็จะเป็นข้างคลองครับข้างคลอง ต้นไม้เยอะนะครับเพราะเราอัดลงไปเลยนะครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้ มันจะไม่นี่นะ ใส่ลงไปเลยนะฮะบรรยากาศครับ
อากาศดีครับ สายลม
อากาศดีวันนี้อากาศ
ไม่สวยครับ
จังหวัดสุรินทร์14 องศาครับวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ ข้างๆครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองครับเป็นสระ นี้ วันนี้วันที่22แล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซน แถวนี้ยังไม่เอาฟางมาลงนะครับเดี๋ยวฟางก็จะมาลงแล้ว
ยังสูง
นี่นะครับ
อันนี้ก็มันทำให้ลูก
นี่แถวนี้เอาฟางมาลงแล้วครับ Khok Nong Na ก็ สำคัญที่สุดเลยคือครับผม ฟางเยอะเลยนี่ครับแถวนี้เห็นไหมฟางเรามาลงแล้วครับ ฟางเยอะมาก
เยอะมากเลย
นี่นะ
ที่เราเดินมา
ครับผม
ก็มีเยอะมาก
ฟางเยอะนะครับ
หมอตรงนี้
มานั่งเล่นได้
สูงเลย ได้แล้วตรงนี้ไหมอ่ะ
เนี่ยฟาง ก็จะเป็นร่มตลอด
เร็วๆไม่ไหวเลย
ตรงนี้จะเป็น โซลาร์เซลล์นะครับ
หมดเลย เร็วๆนะ เร็วๆ
เด็กคนนี้ก็จะบอกว่าโตเร็วๆนะ
เร็ว
โตเร็วๆนะ ต้นไม้ก็ได้สดชื่นครับ เห็นเด็กว่าโตเร็วๆเอาพูดสิ จับนี้ด้วยจับนี้ด้วยจับนี้โตเร็วๆจับ มาจับสิมาจับสิ โตเร็วๆนะ
เร็วๆ มันขยับไม่ได้
เอาจับ
โตเร็วเร็วให้สุด
<laughs> โตเร็วๆนะ นู่นจะไปทางไหนแล้วน่ะ มาทางนี้ครับ เดี๋ยวจะไปโซนนู้นนะครับโซนนี้ก็จะมี นี่ โซนนี้ก็จะนี่ตรงนี้ตรงนี้ปตรงนี้ตรงนี้ มาทางนี้ ตอนนี้ก็กำลังปลูกครับปลูกมันปลูกแตงโม นะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะมีมะพร้าวครับข้างๆเลย แล้วก็ไม้แดงนะตรงโซนนี้ ไม้แดงผมใส่ลงไปเลยดูไม้แดงกำลังงามเลยฮะ มาทางนี้แล้ว เด็กๆไม่ไปแล้ว ผมไม่ถ่ายเห็นอุโมงค์นะ อุโมงค์ต้นไม้นะครับ แล้วก็นี่คือ ต้น อะไรครับนี่ให้ดูจบตรงนี้เลยนะ ต้นงิ้วครับ โอเคครับ มะพร้าวก็เริ่มโตแล้วครับ ต้นขาเต็มเหมือนกัน นี่บรรยากาศความสวยงาม แค่นี้เนาะนะ สวัสดีครับ